กล่าวสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อ่าพากันมาเที่ยวแคมป์ของเนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้ก็พากันมาเที่ยวแคมป์คลองเนาะพ่อแม่พี่น้องมาทางน้องทงเอ้ยมีนาน้องดอกคูณแล้วก็สาวดวงเนาะโดยมื้อนี้ก็พวกเราพากันมา
มาลินเนาะ
โดย
มาเลาะมาเที่ยว
โดย ต้นเลยเนาะบ่ได้มาเฮาก็เลยพากันมาเลาะเนาะ
โอเคเนาะ เดี๋ยวสิพากันไปเลาะเลยเนาะโอเคไปกันเลยเนาะ
สบายดี <laughs> มากันสามคนเนาะมื้อนี้โดย
สามคนเลย
ไปชมบรรยากาศกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
สามสี่เนาะ ไปเลยอ่ะ
ต้นตาลแถวนี่ก็งามงามเนาะเรียงกันซับลาบอยู่นะพี่น้องต่อหน้าวัดใหญ่ชัยภูมิเนาะโดย มีแต่ต้นสูงสูงเนาะ ไก่สิหอบบุญส่งเฮือเลยเนาะเพิ่นก็เริ่มตัด หญ้าเลยเนาะโดย ทางนี้ก็ทางยาคูเพิ่นหรือว่าเจือน้อยเนาะเพิ่นก็เริ่มติดทุ่งใส่แถวแคมคลองเลยเนาะโดย เพราะว่าบุญส่งเฮือสวรรณเขตเฮากับวันที่เก้าหาวันที่สามสิบเนาะสิบมื้อเนาะปีนี้เห็นเพิ่นประกาศเนาะโดย โอ้น้องอานนท์ ให้ทางเอื้อยเพิ่นเอาเนาะโดย อันนั้นแมนทางน้องทงกับเอื้อยมีนาเพิ่นเนาะโดย พี่ดอกคูณมาทางพี่ดอกคูณ ทางเฮาอย่างมานี่กะทางหลังหอมเหสักเนาะ ทางพุ่นซีแมนทางหนาเนาะ ทางอันวัดใหญ่ชัยภูมิเนาะมีหนทางเนาะโดย นี่ก็แม่นห้านอาหารเฮือแพเมืองท่าเนาะ
เรือดิ
เฮือแพ เฮือแพเมืองท่าเนาะ บัดยามลอยกระทงเพิ่นก็สิลงมาลอยอยู่ทางนี้เนาะ น้ำก็เริ่มลงหลายเติบเลยเนาะโดยเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกปานใดเนาะ ก็จะใส่หมองเลยเนาะ มีคนตึกเบ็ดพร้อมเนาะ ได้อยู่บ่เนาะเราตึกเบ็ด นี่แม่นหอมเหสักเนาะโดย บัดนี้เฮาก็สิเลาะไปหาทางเอื้อยมีนากับน้องทงเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่ทางหน้าเฮาพุ่นเนาะโดย บรรยากาศมื้อนี้คักอะลี ตะเวนก็เริ่มสิตกดินแล้วเนาะโดย เบิ่งคือฝนสิตกนี่เนาะทางฝั่งไทยเนาะโดย จะพูดน้องเจ้านะ
สิไปไซสองคนนี่
ย่างเลาะแคมคลองไปหาเอ้ยมีนาคนย่างป้าเลยไปก่อน อากาศดีแฮง มามาสองรอบแล้วน้องมื้อนี้ถ้ามีสะดวกมากับน้องดอกคูณเพิ่นเนาะแลบัดนี้เมื่อแวเอ้ยมีนาแล้วเอ้ยมีนาชวนมาใหม่เนาะก็เลยพากันมาใหม่อีกรอบที่สองเนาะพี่น้องเลย เนาะทางนี้เพิ่นก็บ่ให้เอารถเข้ามาเนาะ เพิ่นเขียนว่าห้ามรถผ่านบ่ว่ารถใหญ่รถจักรเนาะโดย แต่ว่ามีบางคนเนาะที่เพิ่นขี่รถถีบเข้ามาเนาะโดย เพิ่งน้องตกน้ำเด้อ ขออภัยในภาพเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะภาพก็อยากสั่นๆเส้นๆเนี่ยเนาะ เสียงสะดวงกะบ่ชัดปานใดเนาะได้ยินแต่เสียง ตัดหญ้าพุ่นเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะโดย บุญทรงเฮือก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากมากะ มาลิ่นได้เด้อบุญทรงเฮือสะหวันนะเขตฮะเนาะเพิ่นช่วงเฮืออยู่แม่น้ำคลองเนาะ โดย อยู่บ่อนสะดวงย่างนี่เลยเนาะเพิ่นช่วงเฮืออยู่พี่แต่ละปีเนาะโดย น้องเด้อ มื้อนี้ก็เป็นวันศีลแปดเพิ่นมาบูชาก็หลายคนอยู่นะพี่น้องโดย โดย สะดวงมาแต่เถื่อก็บ่ได้ซื้อทุ่งแดงมาผูกเนาะ มื้อหน้าเฮาสิซื้อทุ่งแดงมาผูก
เล็กน้อยเล็กๆน้อยๆมาเด้อมาหับแจกมา มื้อนี้วันศีลมื้อสิให้ วันจันทร์เอาไข่แข็ง พระจันทร์ไข่แข็ง เด็กเล็กน้อยก็มาเอาเด้อไข่แข็งนะมาหับเอาไข่แข็งให้พายจันทร์ผูกไข่อยู่ดีมีแฮงเนาะ ผู้ใหญ่น่ะผู้สาวเอาสิบพันเนาะวันจันทร์หาวันอาทิตย์ หน้าแดงเขียนชื่อนะบ่ลูกเอ้ยกินยางลุกไปลุกมาเขียนนะบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานผูกไว้เด้อผูกชื่อผูกเสียงไว้พญานาคขอสุขขอไส้นะจ๊ะเนาะขออยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะเนาะ อีกบ่นานอีกบ่โดนทางเฮาสิมีงานยิ่งใหญ่อลังการในปีนี้เนาะงานออกพรรษาเนาะของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะเดือนตุลาเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดลาวจ้ะเนาะก็สิมีครบงานตามประเพณี
ตอนนี้เฮาย่างมาฮอดครึ่งหนึ่งเลยเนาะบ่เห็นน้องธงกับเอื้อยมีนาเพิ่น
อ่ะ ตรงตัวผูกเลยตอนนี้เฮากะสิไปหาทำสาว สบายดีทำแน่ สาวบัตรได้ไหม
วันนี้ได้
เมือง
เมืองไกลสอน
ป้าพี่น้องคือว่าใกล้เติมเนาะบาวสัญญามากครั้งแรกพี่น้องคือว่าพอ
ให้น้องอานนท์ลิ้นอันนี้ก่อนเนาะจึงไปหาเอื้อยเขามีหน้าเพิ่น นับเข้ามาใกล้ๆดอกทุ่ง เอ้าลงไปยังมันนี่ ขึ้นมา มื้อนี้ก็คนหลายหลายหลายกว่ามื้อแต่เก่าเนาะ
ปกติมันก็หลายคุมื้อเดะ
บ่แต่มื้อนี้เป็นพิเศษเด้เพราะว่าไปสองผู้ส่งเฮือแล้วคนก็เริ่มหลายเนาะ
เพราะอย่างไปบ่อนวิทย์บ้านมาบ้านเขาถือ
นี่ก็แม่นบ่อนกระเจ้าตีบุญเนาะ คนตีบุญนี่ก็หลายถูกมือเนาะอยู่ในนี่เนาะสะดวงมาเมื่อกี้นี่ก็เต็มอยู่เนาะ โอ้อานนท์แล่นไปเลยเนาะทางเอื้อยก็แล่นนำ นี่ก็แม่นร้านอาหารเนาะ มีทั้งห้านขายลูกชิ้นห้านขายตำเนาะแล้วก็ ห้านอัน ทอดมันฝรั่งเนาะทุกคน โดย ก็หลายๆห้านเนาะ กินบะดอกน้ำชาเขียว
กินอะไร
ย่างไปลูก เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ววันนี้ก็ อันนี้ก็ห้านขายน้ำเนาะ อ้าวคือบ่เห็นน้องธงกับเอื้อยมีนาเพิ่นย่างตำลังกันแต่บ่เห็นกันเนาะพี่น้อง
ตอนนี้เราก็เจอเอ้ยมีนากับน้องธงแล้วเนาะ เจ็บคอ เดี๋ยวเราสิไปหาเพิ่นกันเลย
ตอนนี้ก็เห็นเอื้อยมีนากับน้องธงเพิ่นแหล้วเนาะกำลังพากันซื้อไอติมเนาะโดย
อ่าแฟบเงียบพี่ซ้อนบอกสามารถออกแอป
ตอนนี้เราก็พากันซื้อกระแลมเนาะ
เออช็อกโกแลตได้ตัวนี้ฮะทุเรียนเด้อกินอยู่วะทุเรียน
กินมั้ย
มีทุเรียนบางนาวบ่
ถ้าเราแซ่บได้ของ
มีจักรสชาติ
อ๋อมันมีทุเรียนก็บอกว้าวมันช็อกโกแลตมันเนี่ย
สามอย่าง
สวัสดีเด้อสะดวก
สบายดีจอกเท่าไดนี่นะ จอกหาบ่
แม่น
เอาสองจอก
คนละคนละแนววะเนี่ย
คนละแนว
เก้าสี่ คิดว่านำกัน
น้ำกันหาแหละน้ำกันหา ของเราสอง
อ่านั่นกัน อ่ะน้องดอกคุณ
ของเราสอง เขาจะสิบพันจ้า
ใจ
ขอบคุณจ้า
ใจหลาย
กระแลมยังนี่
ทุเรียนปนกับอันนั้นนั่นนั่นปนปนทุเรียนปนกับช็อกโกแลต
ไม่ใช่แล้วของเขานะ
เอาเลยไหมของเจ้าจอกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมาแล้ววะ
เอาเลย รู้แล้ว
หมดแล้ว
โอ้กระแลมเบียดมันจะไปแล้วเนาะ กระแลมไทยใครแล้วว่าเบิ่งกระแลมไทยก็ยังเฮายังบ่ย่านแล้วก็ยังเอากระแลมเบียดมาแกงเอาไว้หมดเลย เอาเบิ่งตอนก็หูจักกระแลมเบิ่งตอนมันเนื้อมัน เซียนทำนายบ่แล้วกระแลมนะเบิ่งเนื้อก็ยังรู้จัก
ของทงกินจอกที่สองน่ะ
กระแลมไทยมันสิแน่น
จอกที่หนึ่งบ่อิ่มเพิ่นว่ะจอกที่สองอีกตามมา
พอแล้วเพิ่นเพิ่นเฮาก็เจอของดี
<laughs> เลย
เออตอนนั้นเพิ่นยังเจอกระแลมเบียด
<laughs> เด็กน้อยมาหลินยามมือแรงกะหลายคนเนาะ ทางน้องอานนท์เพิ่นก็อยู่กับเอื้อยเพิ่นเนาะจักพากันไปทางใดเลย
เพราะว่าเมื่อกี้นี่นะห้าเลยเพราะว่าถาเจ้ามาเลยบ่เห็นเจ้าเลยคิดว่าเจ้าบ่มา
หาโลด โทรหาโลด
แต่วันนี้น้องแล้วเพิ่นกินของห้านนั่นเพิ่นไอ้น้องทงที่อันว่านะ
เบอร์ไว้ คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องอยู่
แซ่บมันแตกต่างกัน
ก็ยังมึง คนละเรื่อง
อร่อยมากเลยข่อยก็กินเบิดอันหนึ่งปกติข่อยบ่กินหวานปานใดเด้
อันนะ
แซ่บ
เอาเบอร์ไว้ก็ได้ถามเจ้ามาอยู่บ่
บ้าพี่ช้างลอยอยู่ทางกลางอ่ะนะ
ถ่ายน้องทงกินหลายแหละ ไปกันเด้อถ่ายที่อื่นก่อน
เออเอาไว้เดี๋ยวเราเบอร์ เอาเก้าเก้า เก้าสองสองห้าห้าสี่สองสอง